สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูรถตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของ ภายใต้แบรนด์ L&P แต่จัดจำหน่ายโดย Kittisap ATV นะครับผมตัวนี้ชื่อ Titan 265 นะครับ มีอะไรพิเศษเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะครับตัวนี้แล้วต้นที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวใหม่ล่าสุด ไฟเลี้ยวในตัวนะครับฝั่งในเส้น นี่ ตัวนี้นะครับผมพูดตรงๆนะครับว่าตัวนี้จัดสเปคมาสำหรับสนามเช่าโดยตรงนะครับ เรื่องความแข็งแกร่งความทนทานยกให้เขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เห็นไหมครับตัวนี้ เราเก็บงานปิดฝา ความร้อนไม่มาถึงขาลูกค้าแน่นอน ความร้อนจากเครื่องยนต์ไม่มาถึงขาลูกค้าแน่นอน ตัวนี้จะ body ใหญ่กว่า Hornet และก็ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆที่เราจำหน่ายก่อนหน้านี้นะครับผม body เขาจะใหญ่กว่า แล้วก็มาดู ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะย่อสเกลมาจากตัว Titan 300 เราย่อสเกลรถมาเลย เพื่อมาใส่เป็นตัว 265 ตัวนี้แทน ที่สำคัญ รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เรามีก้ามปูเกียร์นะครับ ก้ามปูสเตอร์นะครับ ตัวนี้ พูดง่ายๆว่าลดปัญหาที่เราเคยเจอกันก่อนหน้านี้นะครับ คือเกียร์แตกเฟืองสเตอร์ขาด ตัวนี้ไม่มีแน่นอน เรามีก้ามปู ล้างไว้ให้เรียบร้อย เกียร์อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้เกียร์อยู่ด้านบนนะครับ ก็รอบๆคันคร่าวๆก็มีประมาณนี้ แล้วก็ราคา ตัวนี้นะครับเราจะเปิดตัวอยู่ที่ 84,900 บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ โอเคครับผม ใครสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ